สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมนะซึ่งอุปสรรคที่ยากมากๆครับสำหรับการขายโดยเฉพาะการขาย B2B ที่มันจะมีเรื่องของเจ้าที่นะครับก็คือคู่แข่งเบอร์หนึ่งที่เขาถือ Key Account นั้นอยู่นะครับถือว่าเป็นเคสที่ยากมากมันยากยังไงนะมันยากตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยสนิทกับคู่แข่งเราอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ดีด้วยแทบจะหาจุดอ่อนไม่เจอเลยนะมันก็เหมือนกับลูกค้า Key Account เราอะถ้าจะเปลี่ยนไปซื้อคู่แข่งเนี่ยมันก็ยากอยู่ใช่ไหมเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องการที่จะซื้อขายกันมานานนะครับอันนี้มันจะเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมครับแต่คอนเทนต์เนี้ยมันจะต้องเล่นเกมแนวรุกบ้างแล้วเราจะต้องแบบว่าสร้างกลยุทธ์เพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราก็จะได้ส่วนแบ่งตลาดเท่าเดิมนะครับเผลอๆเนี่ยมาโดนคู่แข่งแย่งกันซะเปล่าๆนะก็ลองมาดูวิธีการกันนะครับที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบตามหลักการจริงๆนะครับอยากจะให้ทำทุกเคสนะครับเพราะว่าการจะโจมตีคู่แข่งที่อยู่ในป้อมปราการที่เขาถืออยู่อะยากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับอันแรกนะครับก็ศึกษาจุดอ่อนอยู่ดีนี่แหละครับก็จะเป็นจะต้องหาให้เจอให้ได้ว่าเราเนี่ยเด่นกว่าหรือว่าคู่แข่งเขามีช่องโหว่อะไรนะครับลองถามจากลูกค้านะวิธีการก็คือว่าเราจะต้องมีคำถามที่ดีตอนที่เรารู้แหละเราเข้าไปเจอลูกค้าแล้วเข้าไปนำเสนออะไรใดๆเนี่ยถ้าถามตรงๆเลยนะครับอย่างเช่นว่าการใช้งานปัจจุบันกับคู่แข่งคุณนั่นแหละมีปัญหาอะไรบ้างนะอันเนี้ยบอกเลยว่าอาจจะฟลุกนะครับเขาอาจจะให้ข้อสอบมาก็ได้ว่าอยากจะปรับปรุงเรื่อง speed กว่านี้หรือว่าอยากจะให้การบริการเข้าถึงมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราได้ข้อมูลพวกนี้มานะครับก็เอามาประมวลผลเนาะลองถามแหย่ๆไปครับอย่างเช่นว่ามีปัญหาจุกจิกอะไรไหมหรือว่าต้องการเรื่องของงาน service หรือว่าเรื่องของตัวสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมบอกว่าผมบอกเลยนะครับว่ามันคือความจริงใจนะจะถามจุดอ่อนนะอันนี้เอาตรงๆนะครับจะถามจุดอ่อนคู่แข่งเนี่ยง่ายที่สุดคือไปถามจากปากลูกค้านะครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่เราแบบศึกษาก่อนได้เช่นถ้าคู่แข่งเนี่ยเราสามารถเห็นราคาเขานะวิธีการที่เขาทำกันเนี่ยก็คือว่าเราก็ทำตัวเป็นลูกค้าเนี่ยแหละอันนี้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับโทรเข้าไปบริษัทคู่แข่งแล้วก็ขอราคาบ้างขอเรื่องของรายละเอียดต่างๆนานาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ดูแต่ราคานะครับดูเรื่องของข้อเสนอดูเรื่องการให้บริการของเซลล์อย่างเงี้ยบางทีคู่แข่งเนี่ยอาจจะทำงานช้าก็ได้นะครับเราก็จะได้ลองประเมินว่าตัวฝีมือเซลล์อะที่อยู่กับฝั่งคู่แข่งเนี่ยเขามีศักยภาพประมาณไหนด้วยนะครับอันนี้เป็น way ที่ทำได้นะครับไม่ได้ผิดกติกาไม่ได้ผิดกฎหมายเผลอๆเนี่ย คู่แข่งก็ทำกับคุณอยู่ครับ ก็โทรมาหาคุณเนี่ยแหละ แล้วก็ทำทีเป็นขอราคานู่นนี่นั่นเนี่ย จริงๆก็คือมาสืบราชการลับนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับ ที่องค์กรใหญ่ๆ ใครๆก็ทำกันนะ ก็จะได้ค้นให้ได้นะครับ ว่าจุดอ่อนจุดแข็งอะไรเป็นยังไงนะครับ ทีเนี้ย มันจะต้องฟังจากลูกค้าด้วยแหละ เขาเรียกว่าหาช่องว่างช่องโหว่บางอย่าง ที่คู่แข่งอาจจะ มีจุดอ่อนตรงนั้นน่ะ อย่างเช่นเราจะไล่ถามเกี่ยวกับงาน service เนี่ย อันนี้มันจะเป็นกุญแจที่น่าสนใจ เช่นการให้บริการเนี่ย speed ความเร็วหรือว่าเรื่องของระยะเวลาอะไรต่างๆ อย่างเช่นการเคลมสินค้าเนี่ย อย่างเช่นลูกค้าบอกว่าโอเคก็เคลมทุกๆสิ้นเดือนอย่างเงี้ย แต่เราอะเช็คตัวเราว่าเราเนี่ยอาจจะเด่นกว่าก็คือการเคลมสินค้าเราเนี่ยเคลมได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยครับ หรือว่าคุณสมบัติของตัวสินค้าก็ได้นะ เช่นถ้าเกิดว่าถามไปเกี่ยวกับสเปคที่เขาใช้งานอยู่เนี่ย แล้วของเราอ่ะคือมันสเปคสูงกว่าอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้โน้ตเอาไว้นะ เพราะตรงเนี้ยตัวนักขายเองอ่ะจะได้พูดเรื่องความแตกต่างได้ระหว่างเราหรือว่าคู่แข่งอย่างเงี้ยครับ หรือว่าความยืดหยุ่นก็ได้ เช่นอาจจะต้องสั่งซื้อทีละเยอะๆ อาจจะปรับแต่งอะไรไม่ได้มากอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับ ที่ให้เราเนี่ยค้นหาจุดอ่อนให้เจอนะครับ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ เช่น เราถามเกี่ยวกับว่ากิจกรรมการเข้าพบลูกค้าอย่างเงี้ย คือบริษัทที่ใช้อยู่ดูแลเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยครับ แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะพอใจอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยเรื่องต่อมาครับ เราต้องสร้างความแตกต่างที่จับต้องได้ให้ได้นะครับ ความแตกต่างเนี่ยก็คือ อยากให้ให้มองไปที่ผลลัพธ์ได้ไหม อย่างเช่นว่า solution ที่เขาใช้อยู่เนี่ยเอาตัวอย่างไปเลยดิ สมมุติเป็นเครื่องจักรแล้วกันนะ เครื่องจักรเนี่ยเขาอาจจะใช้ของประเทศเยอรมันเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดีใช่ไหมล่ะ แต่เราเนี่ยอาจจะขายของประเทศญี่ปุ่นหรือของจีนอย่างเงี้ย คุณจะต้องแบบว่าให้ให้ประเมินตามนี้นะ คือเวลาเราจะทดสอบอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะต้อง ถ้าเด่นด้วยตัวสินค้าจริงๆอ่ะ หมายความว่าประสิทธิภาพหรือว่าเรื่องของพลังงานการใช้งานอะไรมันดีกว่าจริงๆอ่ะนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้ามันดีระดับนั้นเนี่ยดีกว่าเยอรมันเนี่ยนะ คุณจะเห็นเลยว่าราคามันจะแพงแน่นะครับ ดังนั้นไม่ผิดนะครับ ถ้าความแตกต่างเนี่ยคุณทดสอบอะไรจริงเนี่ย แต่ถ้าผลลัพธ์มันไม่ได้แบบว่าห่างกับไอ้ที่เขาใช้อยู่ขนาดนั้นนะ ฟังดีๆนะ สมมุติว่าโอเคมันด้อยกว่าก็ได้ มันด้อยกว่าแต่ไม่มาก นึกออกไหม แล้วเราก็ให้การรับประกันเรื่อง service อะไรไปเนี่ย ด้อยกว่าไม่มากเนี่ย ราคาเราต้องดีกว่านะครับ อันเนี้ย ความแตกต่างที่จับต้องได้แล้วคุณจำเป็นต้องทำนะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะเผด็จศึกได้ก็คือว่า ลูกค้าเห็นแล้ว หรือว่ามีส่วนร่วมในการทดสอบทดลองจะดีมากนะครับ ให้เขาได้ลองได้ได้ทดลองใช้อะไรเงี้ย แล้วราคาเนี่ยมันดูดีกว่าที่เขาใช้อยู่นะครับ บอกเลยว่าโอกาสที่ เราจะจับต้องได้แบบเป็นรูปธรรมอะนะความแตกต่างเนี่ยคือจะสูงมากๆนะครับซึ่งเราจะคำนวณให้ลูกค้าเห็นต่อเขาเรียกว่าการคำนวณ return of investment นะถ้าทำได้หมายความว่าไงครับก็คือเรื่องจุดคุ้มทุนเนี่ยคือคุณฟังผมดีๆนะสมมติลูกค้าเขาใช้ของดีด้วยนะคู่แข่งเขาขายอยู่ใช่ไหม แต่เราอะราคาดีกว่าอย่างเงี้ยเราจะคำนวณให้ลูกค้าเห็นว่า อาจจะเป็นระยะยาวอย่างเงี้ยอาจจะเป็นระยะหลักหลักเดือนหรือว่าหลักปีนะครับที่รวมๆแล้วค่าใช้จ่ายมันถูกกว่า คือร้อยทั้งร้อยผมฟันธงนะครับว่าต่อให้จงรักภักดีแค่ไหนแต่ว่าลูกค้าเห็นชัดว่า ของเรามันคุ้มค่ากว่าคำนี้คุ้มค่ามันไม่ได้หมายความว่าของมันต้องดีกว่านะคุ้มค่าก็คือคุ้มค่าคุณ คือคุณเคยไปซื้อ ข้าวข้าวกล่องตามร้านตามท็อปตาม แบบห้างปะที่มันจะมีป้ายเหลืองนะ มันก็พอกินได้ใช่ปะแต่ถ้าไปเทียบกับอะไรเดียว food court หรือร้านดังเนี่ยมันอาจจะจานละร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณซื้อป้ายเหลืองเนี่ยคือถามว่ารสชาติเป็นไงครับ มันก็พอกินได้นะไปเวฟได้อย่างเงี้ยอาจจะหกสิบเก้าบาทเนี่ยแล้วก็เป็นหนึ่งแถมหนึ่งอะไรก็ว่าไปคือมันคุ้มกว่าต่อให้ของมันห่วยกว่าฟังดีๆนะครับต่อให้คุณภาพมันจะสู้แบบผัดสดใหม่ไม่ได้หรอกแต่ว่ามันมีตลาดอยู่แล้วนะครับลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะพิจารณาได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือส่วนที่สร้างความแตกต่างได้ที่สุดแล้วก็ว่าได้นะจะไปตีป้อมปราการคู่แข่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้เด่นกว่าด้วยตัวของความเทพ เราต้องเล่นราคานะครับแต่ทีเนี้ย ถ้าเป็นมุมหนึ่งอะสมมุติว่าของเราเหนือกว่าจริงๆนะเราเจ๋งกว่าเนี่ยอันเนี้ย คงไม่ได้มาเล่นราคานะครับแต่คุณต้องมาขายเรื่อง ความโดดเด่นของประสิทธิภาพแบบชัดๆอะแล้วก็ไป match กับ อาร์ โอ ไอ อีกทีนึงซึ่งตัวเลขเนี่ยมันควรจะสูงแบบเห็นได้ชัดหรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วรู้สึกชัดเจนว่าไอ้ solution ที่คุณขายจะเป็นเครื่องจักรจะเป็นซอฟต์แวร์จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยคือมันคุณภาพดีกว่าจริงๆนะครับแต่ความดีกว่าคุณภาพมันต้องรวมทั้งหมดนะเช่นคุณสมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้งานได้จริงๆนะครับมันใช้งานง่ายมันเห็นชัดเจนว่าประสิทธิภาพมันสูงจริงอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะมีโอกาสที่จะเข้าไปนั่งในใจลูกค้าได้มันก็เหมือนกับเรื่องอะไรเดียวสมมุติว่าผมเนี่ยขับ บี เอ็ม แล้วกันภาพมันชัดดี บี เอ็ม เนี่ยเป็นรถที่สมรรถนะสูงอยู่แล้วนะครับผมอาจจะรัก บี เอ็ม เลยอะเออซื้อ บี เอ็ม มาตลอดทีเนี้ยคนจะขายเบนซ์ผมเนี่ยทำไงครับ ก็แน่นอนครับต้องให้ผมเนี่ยเห็นประสิทธิภาพโดยรวมก่อนรถเบนซ์เนี่ยโอเคแหละ เอาวัดกันจริงๆนะมันก็แรงแรงพอๆกับ บี เอ็ม เนี่ยพอกันเลยครับจริงๆถ้าผมได้ลองขับก่อนนะแต่ทีเนี้ย แน่นอนว่าเซลล์อ่ะจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้เบนซ์มันแพงกว่า บี เอ็ม ด้วยนะอย่าลืมนะแถมต้องเข้าศูนย์เนี่ยเสียตังค์นะครับ ก็ต้องมาขายเรื่องอะไรและความอะไรความหรูหราอย่างเงี้ยคือก็ต้องให้ผมเห็นชัดเจนว่าไองานภายในของเบนซ์เนี่ยคือมันหรูจริงๆอ่ะแล้วมันก็สวย ทำให้ผมเนี่ยบอกให้ได้ว่าเฮ้ยงานมันสวยหรูหราแล้วก็แบบมีระดับอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับด้วยตัวว่ามันเป็นเบนซ์นะนะ หรือว่าวัสดุอะไรรวมๆมันดีกว่าเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นรถเกรดพอๆกันเนี่ยมันต้องแพ้ชนะกันด้วยความเหนือกว่าของคุณสมบัติที่พูดนะครับซึ่งไอ้เบนซ์เนี่ยมันชัดตรงที่ว่า คุณสมบัติคือวัสดุข้างในอย่างเงี้ยคืองานภายในตกแต่งอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเนียบกว่านะอันเนี้ยก็จะทำให้ผมยอมที่จะเปลี่ยนรถก็ได้นะครับยอมจ่ายแพงแต่ว่าเซลล์อ่ะจะต้องทำให้ผมเห็นคุณค่าว่าถ้าผมขับแล้วหรูหราเนี่ยมัน luxury มันแต่งสวยกว่าเนี่ยชีวิตผมจะดีขึ้นยังไงนึกออกไหม นะอันเนี้ยขอให้ทุกคนเนี่ยเห็นตรงกันว่าเออเฮ้ยจริงนะครับแล้วเรื่องของ การขายด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าเนี่ยมันก็ขายได้หรือถ้าแม้แต่เราคุณภาพด้อยกว่าเราก็เปลี่ยนมุมอะครับก็คือไปขายในเรื่องราคาแทนนะครับอันเนี้ยคือส่วนของการที่จะสร้างความโดดเด่นนะครับต่อมาอย่างที่สามนะครับมันจะต้อง เข้าใจลูกค้าก่อนว่าทำไมเขาไม่อยากเปลี่ยนเจ้านะครับผมฟันธงว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะเราเองก็ไม่อยากเปลี่ยนซีซัวนะเราใช้ของที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยแสดงว่าเราต้องเอาเรื่องนี้มาโชว์ให้ลูกค้าเห็นว่าถ้าเขาเปลี่ยนเจ้ามาเป็นเราจะเสี่ยงน้อยนึกออกไหมคือการจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างจะเปลี่ยนคอมก็ได้สมมุติว่าผมเปลี่ยนไปใช้ Windows เนี่ยไม่ได้ใช้ Mac แล้วอ่ะมันก็ยุ่งยากนะทั้งนั้นที่ชีวิตนี้เคยใช้ Windows มาอยู่แล้วอ่ะเกือบทั้งชีวิตแต่ตอนนี้ผมใช้ Mac อย่างเดียวแล้วต้องเปลี่ยนมา Windows เห็นไหมต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ยุ่งยากจำไหมนะฮะเพราะว่าลูกค้าเขาขี้เกียจเปลี่ยน กลัวปัญหาตามมาอย่างเงี้ยทำให้มันไม่ยุ่งยากช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับคุณจะต้องแบบมีมาตรการที่ชัดเจนอย่างเช่นการย้ายระบบย้ายข้อมูลการ training พนักงานใหม่อย่างเงี้ยครับหรือว่าระยะติดตั้งใช้งานที่มัน safety และทำให้ลูกค้าอุ่นใจนะครับแล้วก็เรื่องความเสี่ยงเนี่ยคุณจะต้องมีอะไรรับประกันเช่นรับประกันเรื่องของการทดลองใช้นะครับหรือความเสียหายเนี่ยคุณให้ประกันที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นคุณแล้วสบายใจนะครับหรือว่ามีกรณีศึกษาเนี่ยที่จะดีที่สุดคือแบบอย่างเช่นคุณเล่าให้ลูกค้าฟังได้ว่าคุณเคยไปเปลี่ยนเจ้าที่อื่นมาอย่างเงี้ยแล้วชีวิตลูกค้าเนี่ยก็ happy มากนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วแน่นอนครับเราจะไปแย่งคู่แข่งเนี่ยคุณจะต้องแบบทุ่มเทในเรื่องการเข้าพบเข้าปะทะการสนับสนุนนะว่าง่ายๆคุณต้องให้ความสำคัญกับลูกค้ากลุ่มเนี้ยเป็นพิเศษนะครับถึงขั้นว่าพูดจริงใจก็ได้นะว่าคุณเนี่ยอยากได้เขามาเป็นลูกค้าให้เราดูแลจริงๆคือพูดได้เลยนะครับอันนี้คือการเน้นย้ำว่าเราให้ความสำคัญกับลูกค้ามากๆนะครับถัดมานะครับก็ต้องสร้างความสัมพันธ์นะครับกับลูกค้าเนี่ยก็ทุกระดับประทับใจเป็นที่ปรึกษาอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่ใช่แค่ลูกค้าคนเดียวนะคุณก็เหมือนกับการไปเปิดการขายกับลูกค้าที่เกี่ยวข้องนะครับผมแนะนำว่าทุกแผนกนะครับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยมันจะต้องถึงระดับผู้บริหารแน่นอนพูดเลยนะครับจะเปลี่ยนเจ้าได้อะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเจ้าหน้าที่หรือผู้จัดการคนเดียวนะหรือจะซื้อแค่คนเดียวมันจะต้องแบบเข้าไปคุยกับผู้มีส่วนร่วมนะครับฝั่งลูกค้าเนี่ยแทบจะทุกทุกขั้นตอนเลยก็ว่าได้นะครับอันเนี้ยแล้วแนะนำว่าอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับมันเป็นป้อมปราการคู่แข่งใช่ไหม คุณจะต้องส่ง Key Account Manager เบอร์หนึ่งครับ หรือถ้าตัวคุณเป็นเซลล์เนี่ย คุณจะต้องทำหน้าที่เป็น Key Account นะครับ ที่จะดูแลลูกค้าคนเนี้ยตลอดนะครับ คือส่งเซลล์มาประกบอะใช้คำนี้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องอดทนนะ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญไม่ง่ายนะ ผมบอกเลยว่าจะต้องพิสูจน์อาจจะหลายรอบก็ได้นะครับ แต่ผมกล้าพูดว่าถ้าเราอดทนให้นานพอนะ ช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะไม่ไม่เปลี่ยนเจ้าทันทีหรอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าพยายามให้เห็นหน้าเห็นตาเรื่อยๆอ่ะเข้าไปเรื่อยๆ พยายามจริงๆอ่ะผมพูดเลยว่าโหมดการเปิดใจอ่ะมันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วต้องใช้ความอดทนเพราะมันคือป้อมปราการคู่แข่งนะครับ และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายสุดจริง อย่าโจมตีคู่แข่งนะครับ ให้ใช้ความจริงใจก็คือการชมเชยนั่นแหละ ก็ชมข้อดี เพราะเขาเนี่ยค้ากับลูกค้าเจ้านี้มานานนะครับ ต้องให้เกียรตินะ แล้วก็กลับมามองที่เราว่าเราโดดเด่นเด่นกว่ายังไงเท่านั้นพอนะครับ การบลัฟถึงแม้ว่าคู่แข่งเนี่ยคุณเห็นจริงๆแหละว่าเขาอ่อนเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเราจะไม่บลัฟนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเซลล์ที่ต้องการสร้างกลยุทธ์ในการแบบไปตีป้อมปราการนะของคู่แข่งนะครับ Key Account Manager คู่แข่งนะครับ ถ้าจะต้องแบบเข้าให้ถึงจริงๆเนี่ยกลยุทธ์มีเท่านี้นะครับ สร้างความแตกต่างให้ได้นะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่เสี่ยงนะ ไม่เสี่ยงเนี่ยฝากอีกนิดนึงก็คือว่าควรจะให้ราคาพิเศษแล้วขายเนี่ยไม่ได้ขาย big lot หรือไปแทนที่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นไปได้อาจจะแบบขายเป็นเป็น part นะครับ เป็น option เล็กๆ ให้ลูกค้าได้ลองให้ลูกค้าได้ทดสอบก่อนนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยให้ทดสอบให้ทดลองฟรีได้เนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ดีอยู่แล้วให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสประสบการณ์ หรือถ้าเขาจะต้องจ่ายอะไรให้เราจริงๆเนี่ยพยายามจ่ายให้มันน้อยไว้ก่อนนะครับ มันถึงจะไปได้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็สนใจในเรื่องการจะโจมตีป้อมปราการคู่แข่งนะครับ ก็ใช้วิธีการตามนี้ เชื่อว่าถ้าอดทนได้นานพอเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกูนี่แหละเซลล์ล้านนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ